โอเคผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Stick vs Zombie อีกเช่นเคยนะครับผม โอเค วันนี้เราจะมาเล่น แบบจริงจังและ เมืองโลกัน อ่ะ ถ้าเราได้เมืองโลกันแล้วก็จะด่านสุดท้ายนะครับ อะไรนะโรงพยาบาลแห่งการรักษา แม่ชอบเสียงเพลงจริงๆ ไม่ค่อยอยากได้ อืม กรงเล็บกรงเล็บ กรงเล็บก็ยังทำไม่ได้ เฮ้ยโอ้โห เจ้านี่จำได้ใช่ไหมครับ อ่า ไม่สามารถโดนระเบิดทำลายได้อ่าผมไปดูมาแล้วนะครับว่าไอ้เม็ดสีฟ้าๆนี่มันคืออะไร คือมันไม่ใช่ คือมันไม่ใช่เพชรนะครับ แล้วพอเก็บหลายๆเม็ดมันก็ไม่ได้เพชรด้วยก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร มันอาจจะแบบ ได้ตังค์เยอะขึ้นก็ได้อะไรประมาณนี้แบบ ไอ้สีไอ้สีฟ้าฟ้าหนึ่งหนึ่งเม็ดได้ตังค์ประมาณห้าห้าเหรียญเล็กๆแบบเนี้ย ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห อืม โอ้ยเยอะเกินเยอะเกิน ปังปัง อืม ขอใช้ระเบิดน้อย แหมบอกว่าเล่นแบบจริงจังแม่ง ไม่ได้ชนะอะไรเลย เอ้ย เอ้ย วุดนะครับ วุดนะครับวุดนะครับ มา ขอขึ้นไปหน่อย โอ้โห ซอมบี้อยู่โคตรเยอะ อืม โอ้โห ตั้งแบบ กระขจรขจายอะ โหตาย อือหือ ชอบเพลงอะชอบมากเลย โอ้โห ลงไปเลยอมตะ โอ้ยทำไมมันยากจังเกลียดคุณอ้วกจริงๆ triple kill ครับ triple kill โอ้โอ้โหย อือหือ เออกรงเล็บหมาป่าไม่ สตาร์การโจมตีแม่อะไรจะดี อะโชโชโช โอ้ยไม่อยากใช้กรงเล็บหมาป่าเลยตัวกากนี่แน่ แต่ว่าถ้าเราลุมก็ไม่กากแล้วแหละ แล้วจะทำยังไงกับแอร์อมตะดีเนี่ย ไม่ใช้ระเบิดนะแค่แค่ตัวเดียวมันเปลืองเกินไปเดี๋ยวมันมีบาซูก้ามาให้อยู่แล้ว กระบอง มีบาซูก้ามาให้เลยอะ อืมบาย อะไรอะเมื่อกี้ได้อะไรอะกรงเล็บอ๋อกรงเล็บหมาป่าอันใหม่ โอเค แล้วอีกกี่ตัว กี่ตัวก็โอ้โหตกอีก เฮ้ย แมน เอ้าซอมบี้โง่ ขอบาซูก้าหน่อย ขอบาซูก้าหน่อย เฮ้ย บังคับให้ต้องใช้ระเบิดอะโอ้โหวืดด้วย แต่เลยละกู เออ โอ้โหเสียสองลูกไปฟรีๆ ขอโทษนะกรงเล็บหมาป่าแต่ฉันกดผิด ไม่ได้กินหรอก โหเหลือเลือดน้อยมากเลยอะ ไม่ชนะแน่ๆเลยต้องเล่นหลายๆตา เฮ้อ เราเริ่มจำสูตรมาได้แล้วนะสูตรไฟ โอ้ โอ้ โอเค อ่าเราได้แล้วหืมแต่เหลือเลือดน้อยมาก อืม โอ้โห มันต้องมีภาระทุกรอบเลยเนาะ ไอคนอะ ไม่อยากช่วยเลยอะ ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจ แต่ก็อยากได้เงินนะแต่ขี้เกียจ โอ้โห ต้องใช้ท่าไม้ตาย แป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ โอ้โห ไม่ได้อะทุกคน มันยากเกินไป อือหือ มามามาเล่นใหม่เล่นใหม่ อือหือเสียดายอะ เกลือ เฮ้ยกรงเล็บยาวขึ้นโคตรเท่ แหม damage แรงขึ้นด้วยนะ แล้วก็ความพังนี้น่าจะน้อยลงด้วย โอ้โหเปิดมาแม่งก็เสียเลือด มันจะอะไรกันนักหนาวะเนี่ย ไอไอซอมบี้พวกนี้ อันแน่อันแน่ ปังปังปังโอ้โห แมม มา อืม มาดิอืม โหเงิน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  เอเจเจเจโอ้โหอือตกเลยแกทำฉันตก เฮ้ยกรงเล็บหมาป่า แหมกรงเล็บยาวขึ้นแล้วเนี่ย เนาะ หมอ โคตรเทพ โอ้โห ปับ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 เอาพังละ นึกว่าจะใช้ได้นาน อืม โอ้โห ขอบาซูก้าหน่อยเออขอมันต้องได้อย่างนี้ อืม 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 โหเสียงเพลงนี้มันเมามันจริงๆ ตุบ เฮ้อ โอ้โหเฮ้อเฮ้อเฮ้อเยอะเกินเยอะเกิน เฮ้ยใจเย็น ไอ้หนุ่ม อืม อืม โอ้ย โอ้โหโอ้โห อืม มันติดสตันนานว่ะเกลียดมากเลยเนี่ย เฮ้ย จะลบทิ้งรอเล่นรอเล่น Double kill หายหัวไปไหนกันอีกฮะ หายหัวไปไหน ต้องให้ตามได้อีกแล้วเลือดก็โอ้โห อะชุบ ตายตาย แมม โหเหลือเลือดกระตุ้ยหนึ่ง บาซูก้า โอเค อ่ะไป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 วิ่ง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 แบบพี่ตูน อือภาระ ภาระมาแล้ว เฮ้ย รอรออยู่แม่แม่โอ้ย ร้อนแรง อ่า โหไอตัวไอตัวภาระ โอ้โหตอนนี้ไอตัวภาระตายไปแล้วนะครับ โอ้โห มากันหืม อย่างกับก้อนโอ้ยโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเออใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ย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 ดูเดือดกันไปดูเดือดกันไป โอ้โอ้โอ้ หืมซอมบี้ตัวใหม่เออเดี๋ยวก่อน ตูม เออแล้วก็ฆ่าได้แค่ซอมบี้ไอเออลืมเลยว่าเราฆ่าไอตัวหินไม่ได้อะหินป้องกันระเบิด เฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งมาเพือกอย่าเพิ่งมาเพือก โอ้ย แมน คุณอมตะ อุ้ยคงเล็บมาแล้วฟับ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 โอ้ มานี่มานี่มานี่ คุณอมตะ ตายไหมอ่าตายได้อยู่ โอ้โห ปับปับปับ ใช้กับตัวโหดๆดีกว่าวะไม่อยากใช้กับซอมบี้กากะ โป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 โอ้โหโหพัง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  ปัง อื้อหือไม่เคยผ่านด่านนี้ได้เลยเนี่ย ต้องไปเล่นนอกรอบซะละ โอ้ โอ้โหเจอบาซูก้าอีกแล้ว โอ้ย อืม โอ้เฮ้ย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  แหมเจ้าซอมบี้ จะขึ้นไปเอาดาวยังไงโอ้โห Hello ไอ้โอ้ย ลั่นคำหยาบ อ๋อรู้แล้วมันระบบเป็นยังไง เพื่อ อ๋อ อ่าโอเค โอ้ย อ่า ได้อยู่ โอ้โอ้โหโหโห โหท่านผู้ชมขอโทษอือหือ มันแบบเกินเกินไปแล้วโอ้โหเฮ้ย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 ถ้ามีแบบสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าหัวนมเอ้ยหัวใจมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ แค่หัวนมเท่านั้นเอ้ยหัวใจพูดผิดแหมพูดผิดบ่อยจริงๆเรา เออ มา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 โอ้โห sniper หายไปพอดีกะจะใช้อันนี้ให้กระสุนเหลือน้อยแล้วค่อยใช้ snipe เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกรงเล็บกรงเล็บกรงเล็บ แอะกรงเล็บอย่าเพิ่งหายนะ ยกโทษให้ฉันด้วยนะแม่สีนวล หืมศพตายแบบน่าอนาถมาก อย่าบอกนะว่าวิ่งอ่ะ โอ้โห โอ้ เฮือ อาเฮือ อ่าเดี๋ยวผมเล่นอีกรอบนึงนะครับเป็นเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ท่านผู้ชมคงจะเบื่อกันมากๆ ครับ ก็ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง โอเควิวัฒนาการขึ้นมากว่าเดิมเราจะอัพกรงเล็บหมาป่าอย่างเดียวเลยจังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ยอาวุธเสียของอาวุธ อือหือ แกจะทำให้เกาะฉันพังเลยเหรอ แปะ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 ตกลงไปซะ โอ้โหย อื้อหือเกาะยังไม่พัง ถึกจริงๆ อึดถึกทน โอ้โห เฮ้ย sniper sniper อะเจเจเจ อะเจเจ เอ้ย double kill ปัง โอ้โหเฮ้ยโจมตีเกินไกลเกินไปแล้ว โอ้ย Triple kill อะครับ อืม อืม โอเค โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม อืม โอ้โหวืด อืม โอ้เฮ้ยขึ้นมา ขึ้นมาสองตัวไม่ไหวนะครับ โอ้ยตรงนี้มีเยอะ อืม อืม อ่ากระสุนหมดจบตาย หมดจบตาย นี่แหละ เอเจ มันเนียนกับซอมบี้ตรงนี้ได้นะ ซอมบี้มาเข้ามาได้หรือเปล่า ไม่น่าจะได้ใช่ไหม เพราะมันกระโดดไม่เป็น เอ๊ะ มันกระโดดเป็นนี่นะ อ่ะมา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  มาเลยมาเลย เกาะเรายังไม่พัง ซอมบี้เรายังไม่ได้ฆ่า ไม่คุ้มกันเลย เอ้ย เออ มันต้องแบบนี้ ไอ้พวกซอมบี้ล่างๆเนี่ยเดี๋ยวไปเคลียร์เลย มันเยอะ มันเยอะต้องใช้ sniper มันกวาดได้หลายๆที อืม ส่วนในพวกนี้ก็เอาปืนพกไปแล้วกันโห ไม่ต้องใช้ sniper แล้วก็ได้มั้ง จากสภาพและเหลือน้อย มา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 นี่มานี่ แต่ว่าอยากได้บาซูก้า อือหือ อืม ตาย มันเปลืองว่ะ เฮ้ย เออ แล้วทำไมเราไม่รอบาซูก้าวะอุ้ยโง่จริงๆ โอ้โห อยู่ตรงนี้กันเยอะเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเงิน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  อ่ะ เหลืออีกเยอะ สองตัว หยุดข้างล่างตรงนั้นแน่ๆ เชื่อผม อ่ะ หยุดเฮ้ย เดี๋ยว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  ข้างล่างตัวหนึ่งแน่นอน โอ้โห ไอตัวที่เราผลักลงมาจำได้ มันหาทางขึ้นไปไม่เป็น หุยต่อไปต้องเจออีกสองด่านแล้วก็วิ่ง โอเค ไม่เป็นไร เอาตาสุดท้ายแล้วเกาะเรายังไม่พัง แล้วแต่ว่าน่าจะโดนซอมบี้ อ๋อ sniper มาเฉย เอ้าไอตัวพละ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่า โอ้ย แมน หัวร้อน โอ้โห โอ้โห เสียงแห่งความทรมาน มันช่างน่าหดหู่โอ้โห มันช่างน่านี่ไง โดน เออเฮ้ยวืด มันช่างน่าอดสูยิ่งนักเสียงอ้อแล้วก็ตาย โอ้โห โอ้โห มันซอมบี้มันแน่นเกินอะ รู้ไปเดี๋ยวนี้มีโควิดเนี่ย เว้นระยะห่างทางสังคมหน่อยได้ไหมโอ้โหเนี่ย มันติดชิดกันเกินไป มันชิดกันเกิน โอ้โห เออ เรามาเคลียร์กัน โอ้เชี่ยโอ้ยขอโทษครับคำหยาบ อืม เออ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เออ คือโอ้โห ไม่ พระเจ้า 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 เออคือพระเจ้า นี่ นี่ นี่แน่ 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 ฮ่าฮ่าฉันชนะแกแล้ว แกเหลืออีกกี่ตัวฉันก็จะฆ่าแกให้หมด นี่แน่ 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 นี่ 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 นี่ตัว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  ตัวตัวกัน ตัวตัวกัน เฮ้ยเฮ้ยตัวตัวเขาขอตัวตัวกันมาเผือกทำไมพวกแกเนี่ย ถ้าอยากเผือกฉันต้องได้อาวุธ โอ้โห อือหือกรงเล็บหมาป่าเพิ่งอัปเกรดมาสุดๆ อือหือ อือหือมังมัน อือหือ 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 ตอนนี้กระบองไม่ใช่สิ่งที่ฉันชอบละ สิ่งที่ชอบคือ เอ้ย สิ่งที่ชอบคือกรงเล็บหมาป่าอะโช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  ไม่เข้า ลืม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  ไอตัวมันเป็นเกาะ ระเบิดทำอะไรมันไม่ได้แต่อาวุธปกติทำได้แหม่งง โอ้ยไม่เอาดีกว่าวะ เฮ้ยสไนสไน ต่อให้เป็นสไนก็เอาแต่อยากได้กรงเล็บหมาป่ามากกว่า ปังปังอ่า โอ้โห อีกตั้ง โอ้ยขอโทษครับกดผิด เออเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเหลือโอ้โหเหลืออีกยี่สิบกว่าตัวอยู่ตรงไหนเนี่ยโอ้โห รู้แล้วว่าอยู่ตรงไหน อือหือ ไม่รู้จักโซเอ้ย social distancing หรือไงเนี่ยหือชิดกันแบบเกิน เอ้าคุณอมตะไม่ตาย คุณอมตะจะไม่อมตะอีกต่อไปแล้วนะครับอ่ากรงเล็บหมาป่า นี่นี่ขวานหน้า มามามา เอามามามา ไม่รอด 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 ทิศทางของบาบาซูก้ามันจะเอียงเอียงหน่อยนะครับ มันก็เลยทำได้ พร้อมที่จะเสี่ยงหรือยังเฮนรี่ เออ ติดแบบสตันด้วย นี่แน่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 อ๋อเป็นไงล่ะกรงเล็บหมาป่า มันแรงดีจริงๆ สองตัว พอฆ่าตรงนี้ได้เหลือแค่สองตัว ว่าแล้วมันมาสุมหัวกันตรงนี้ เออโอเคสองตัวพอดีเลยปับปับปับ กรงเล็บหมาป่าก็คงไร้ประโยชน์แล้วเมื่อกี้เห็นปืนพกอยู่เอาหายไปแล้ว ช่างมัน อ้อบาซูก้า เฮ้ยยังไงนะลืมแล้ว โอ้โหจำได้โอเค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  โอ้โหโอ้โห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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว มีไฟแน่ๆเลยว่ะ โอ้ยมาโอ้โห จะทำยังไงดีวะเนี่ย โอ้ยเออ อ๋อมีทางด้วย โอ้โหเนียนมาก เนียนมากเนียนจริงๆ เออ เออ โอ้อยู่กันเยอะนะ เออ เออ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ติดไฟซอมบี้ติดไฟเมื่อกี้ซอมบี้ติดไฟโอ้โห ซอมบี้ก็ติดไฟได้เพิ่งรู้ โอ้ซอมบี้ติดไฟโอ้โหเด็กก็อือหือซอมบี้ติดไฟเมื่อกี้แกใช่ไหมที่ติดไฟ โอ้โหเมื่อกี้เห็นซอมบี้ติดไฟด้วยโอ้โหไฟลุกเลย ไอเนี่ยไอตัวเกาะเนี่ยแล้วมันก็ขึ้นว่ามิสแปลว่าทำอะไรมันไม่ได้โอ้โหซอมบี้ติดไฟเพิ่งเคยเห็น ในเกมนี้ นี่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 เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะรัวๆอ่ะโอ้เฮ้ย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 ไม่ไหวไม่ไหวเราเล่นครับขอโทษครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับ โอ้โห ขอโทษครับโอ้โหซอมบี้เกาะเรียงหน้ากันมาเป็นแถวเลย เรียงหน้ามาเรียงหน้ามา ได้กินได้กินกันทุกตัวไม่ต้องกลัวเฮ้ยแบบคืออยู่ดีๆมันแบบมันฟลุกมันแบบมีเกาะให้เฉยแล้วเราก็รอด เฮ้คุณอ้วกจะไปไหน เอ๊ะ เฮ้ยเอาดาบดีกว่าวะฟาบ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  อัดนานแล้วนะเนี่ย โอ้โอ้โหคุณอ้วกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก โหสิบตัว เฮ้ย เฮ้ยแกอยากไปซอมบี้ติดไฟไหม อยากเห็นซอมบี้ติดไฟอีกรอบอะ เดี๋ยวก่อนมันยังไงนะ อ่าตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็อย่างนี้โอเค โอ้โหแกมาอยู่ตรงนี้ก็ใช่ไหม ตรงนั้นฉันเคลียร์ไปหมดแล้วนะแกเลยรู้หรือเปล่าเจ้าซอมบี้อ๋อตรงนี้ขึ้นได้ หืมแล้วไปเดินไฟทำไมเนี่ย นี่ double kill ครับ double kill ครับ อ่ะ เออเฮ้ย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  อดขึ้น รอรอบหน้า โอเค ได้อยู่ได้อยู่สวย ไม่น่าจะผ่านหรอกก็ อาจจะเห็นด้านมีตัวนู้นตัวนี้แบบมีความสามารถใหม่อะไรประมาณนี้เออ โอ้โห ยังไงอะ โอ้โหไฟ คราวนี้เป็นไฟ สมกับเป็นเมืองโลกันจริงๆ เอ้า โอ้โห แล้วยังไงอะ อย่างงี้เหรอ เฮ้ยเรายังไม่เคยเล่นโอ้โห เล่นเล่นมาตั้งนานจะแพ้ไม่ได้นะโอนโอนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้า เมืองโลกัน โลกันแปลว่าไฟ เชื่อเลย อืมขอบคุณมากโอ้โห โอ้โหหัวใจอยากได้อยากได้หัวใจมากกว่าเกาะอันเก่ายังไม่พังเลย โอ้ยยังไม่เป็นสีเพชรเลยอ่ะโหอุตส่าห์อัพแต่เฮ้ยเฮ้ยอัพอัพอย่างอื่นดีกว่าวะ เฮ้ยมันอัพไม่ได้แล้วว่ะที่สามร้อยอะอะมันอัพ โอ้โหยังไม่เป็นสีทองยังไม่เป็นสีเงินอีกเหรอ เอ้ยเฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้ย โอ้ยเฮ้ยไฟก็ทำอะไรเกาะไม่ได้ พ่นตั้งหลายล้านรอบเมื่อกี้ไม่ถึงเออ เออเออเออ โอ้โหอยู่กันเป็นฝูงเชีย โอ้โหโหโหแล้วขึ้นไปกันยังไงเนี่ย แล้ว ขึ้นตรงนี้เฮ้อเฮ้อซอมบี้ติดไฟหรือเปล่า อ้าวซอมบี้ตาย ซอมบี้โดนไฟก็ตายว่ะทุกคน ซอมบี้ จะให้ท่านผู้ชมดูซอมซอมบี้ที่ติดไฟแล้วก็ตายเออนี่ไงเมื่อกี้เห็นไหมครับซอมบี้เกรียมไปอีกตัวหนึ่งละ น่ะซอมบี้เกรียมโง่โง่มาก เฮ้ยปืนปกมว่ะ ปกมว่ะปกมว่ะ โอเคพอแล้วไปเปลี่ยนแล้ว โหเสียงแบบ เนาะ นั่นมันปีกไก่ทอดนี่น่ะ ซอมบี้ทอด เกรียมเลย เออ โอ้ยตรงนี้โอ้โห พื้นที่เยอะมาก โอ้โหเพิ่งรู้ทะลุผ่านตัวได้ด้วย โอ้โห นี่มันคลับ คลับซอมบี้หรือเปล่า หมด หมด หมดก็ตายสิครับ โอ้โห เมื่อกี้เห็นอาวุธอยู่ไปไหนละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้าง ข้างล่าง ข้างล่างมีแยะเลย อ่า ปกมได้อยู่ เอ๊ะ ทำไมสามสิบแปดตัวมันน้อยลงวะเนี่ย หรือว่าด่านมันยากขึ้น แต่ว่าถ้าด่านมันยากขึ้นจำนวนซอมบี้มันจะลดลงอย่างนี้เหรอ โอ้โห เฮ้ย จะตายแล้วว่ะ เพิ่งเห็น จะตายแล้ว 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 โอ้ เดี๋ยวก่อน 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 โอ้โห ให้ท่านผู้ชมได้เห็นหน่อย แหม ซอมบี้ เฮ้ย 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 บาซูก้าทำอะไร ไอ้ซอมบี้เกาะไม่ได้ อืม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน แค่โดนไอ้อ้วกของ แค่โดน โอ้โห แม่ดุเดือดจริงๆนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ก่อนละกันนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ มันยากมากๆ โอเค เจอกันใหม่ เดี๋ยวจะไปเล่นนอกรอบ